แล้วเราไม่ต้องอุ้มแกออกมาเหรอคะ
เดี๋ยวจะพาแกไปหาหมอด้วย
พาไปตรงไหนต้องไปเราต้องไปเกษตร
อ่าเดี๋ยวต้องให้ ให้ญาติเขานั่น โอ้ครับครับท่านที่ชมอยู่นะครับนี่เกิดเหตุปาฏิหาริย์นะครับ
หลวงพ่อมานี้เลยครับ
เกิดเหตุปาฏิหาริย์ครับ พระอาจารย์ครับเขาเมื่อคืนนี้อยู่ที่พิษณุโลกครับแล้วก็เสียเรียบร้อย มีมีเอกสารมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ แล้วก็เขาบริจาคร่างกายไว้ ทีนี้ทางโรงพยาบาลเขา เขาไม่ได้ไปรับถึงพิษโลกครับ ก็เลย นำศพมาที่นี่เพื่อที่จะมาเผาตามโครงการเราครับแต่พอมาถึงเจ้าที่ของเราก็จะช่วยดู พอเปิดมายายยังไม่เสียครับอาจารย์ครับ ยายยายยังไม่เสียครับ
แล้วแล้วมากับใครอ่ะ
นี่ครับ
เป็นอะไร เป็นน้องชายโยมเหรอผู้หญิงผู้ชาย
ผมผมน้องชาย
เหรอ โอ้เราแก
ท่านท่านท่านช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์เลยนะครับ
เมื่อคืนเสียแล้ว เมื่อคืนเสียแล้ว
เมื่อคืนเสียแล้ว
แล้วแล้วเสียแล้วแล้วเราถึงได้ใส่
อ่ะเดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยครับมามาใกล้ๆหน่อยครับ
เราเราเป็นน้องชาย เป็นน้องชายครับ แล้วเราก็คุมมาแบบนี้เหรอ
เพราะว่าถ้าขับมาอย่างนี้แล้วโลงมันประเด็นประเด็น
อ๋อเหรอ
ก็เลยต้องเอาเอาคุมคุมโลง
แต่แต่แต่ที่นู่นน่ะเสียแล้ว
เพราะผมดูแลมาสามปีแล้ว แต่ว่า สองสามวันเนี้ยแกกินอะไรไม่ได้แล้วแกก็ แกก็เสียไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนมันมีใบ
เดี๋ยวนะครับ
แจ้งนี่มาแล้วแป๊บนึงมีใบแจ้งมาแล้วเนี่ย
ครับ ก็ก็ต้องยกเลิกไปครับเพราะว่าเขาไม่เสียครับพระอาจารย์
อืม
นะครับท่านที่ชมอยู่นะครับคุณยายเสียที่พิษณุโลกครับน้องชายนำร่างมาที่วัดราชประคองธรรม เมื่อมาถึงแล้วนะครับเราก็เรียกว่าเปิดโลงเพื่อที่จะดูแลของเรื่องคุณยายแต่ตอนนี้ที่เห็นคุณยายยังไม่เสียชีวิตนะครับ ยังไม่เสียชีวิต เมื่อกี้ท่านตื่นขึ้นมาแล้วนี่ก็หลับไปใหม่ ยังไม่เสียนะครับเดี๋ยวจะประสานคุณหมอให้มาดูนะครับ
ไม่รับใช่ไหม
ยังไม่เสียครับโอ้โหนี่เหตุการณ์ ไม่ไม่เคยเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวหาผ้าหาหาหาผ้าห่มไหม
เอาไงดี
ก็
ไปต้องไปโรงพยาบาลไหม
ต้อง ต้องให้คุณหมอมาเช็ค หรือว่าจะให้ไปโรงพยาบาล
ต้องรีบไปพี่
เนาะ
ถ้ารอมาแล้วเดี๋ยวไอ้นี่เอารถขึ้นรถเราส่งเลย
เดี๋ยว
ไปส่งเลย
เอารถเราส่งเลย
เอาเอางั้นเหรอ
เพราะมันไม่งั้นมันช้าไม่ได้ครับ
ใช่
ใช่มันมันช้าไม่ได้ครับ
ถ้ามีมีครับมีครับ มีครับมีครับ
เอางั้นไหม ไม่เป็นไรถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเดี๋ยวอยู่ที่วัดอาจารย์จะคุย
ส่งโรงพยาบาลก่อน
คุยแก
ครับอาจารย์
นะแล้วใบนี้ไปด้วย
เมตตานะครับจะดูแลเรื่องค่ารักษาให้กับคุณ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 ยายนะครับ โอ้เหตุการณ์ปาฏิหาริย์ครับเอาละครับ
พี่ครับ พี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
เนี่ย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 ใครเอาออกไปหน่อยที่เนี่ยใครขับลูกเนี่ยครับกลายเป็นขยับ
เดี๋ยวขอ ครับนะ
รถคันนี้ขยับไปที่ลูกเอ้ยจะมาเกะกะทำไมอ่ะฮะ
คุณป้าเนี่ยแกเสียชีวิตตั้งแต่วันไหนนะครับ ครับแล้วแกเป็นเป็นอะไรเสียชีวิตนะครับ แกแกเป็นโรคอะไรเสียชีวิตนะครับ เป็น พิการติดเตียงแกเป็นอย่างนี้มานานไหมครับ
แล้วก็
จะสองปีแล้ว
ถึงถึงแล้วครับหลวงพ่อมาแล้ว
สองปีแล้ว และเกิดอะไรขึ้นครับที่เอามาที่เนี่ย
เขาก็นึกว่าตายไม่มีเจตนาอื่นเลย
ครับเสียไปตั้งเมื่อไหร่ครับ
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถส่งโรงพยาบาลแล้ว
แล้วทาง
เดี๋ยวขึ้นรถส่งโรงพยาบาลแล้วแล้ว
ทางผู้ใหญ่บ้านที่นู่นเขามาเซ็นอะไรให้เรียบร้อยนะครับรับรองการตาย
ครับครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมกำลังไลฟ์สดอยู่แป๊บนึง เอาละครับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ
ครับแล้วอันนี้มา
ที่วัดราชประคองธรรมแห่งนี้นะครับเกิด
แล้วระหว่างที่มาที่มากันกี่คนครับเนี่ย
เหตุ คุณยายนะครับเสียชีวิตเมื่อคืนที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็พอมาถึงวัดของเราเราก็ จะทำพิธี